ได้โล่มาเต็มครับ สวยครับสามสิบ สามสิบเจ็ดจุดห้าครับ พอดีไหมโอ้โหโบนัสมาเฉยเอ้ยโอ้ยโบนัสมาเฉยครับมาครับโอ้โหอ่าปึ๊บโอ้โหดาบคู่ขอให้โดนปึ๊บโอ้โหโจโจ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิรักแฟนสลอตทุกท่านทุกคนนะมันอยู่กับผม Roma Channel นะครับอยู่ในเกม Roma เช่นเดิมครับก็ผ่านไปแล้วครับทุกคนทุกท่านครับ โอ้โหก็ในคลิปที่แล้วก็ได้ถึงยอดไปนะ ก็ยังดีครับตั้งแต่ช่วงบ่ายๆมาก็โดนดูดมายาวๆแล้วทุกคน ก็เพิ่งได้คืนมาเนาะก็เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันต่อแล้วกันโอเคมาดูในสูตรของคลิปนี้ครับเป็นสูตรของคุณชัยนินครับเมนมาว่าทุนหนึ่งร้อยครับ bet สี่จุดห้าสี่ครั้งครับ bet หกสิบครั้งแล้วก็ bet เจ็ดจุดห้าห้าครั้งครับแล้วก็ไป bet สิบสามจุดห้ายาวๆโจ๊ะๆแน่นอนครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าสำหรับในสูตรนี้ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่มีโบนัสมา ก็ยังไม่มาอีกเลยนะโบนัสก็เงียบหายเลยนะครับเทไปตอนเช้าค่อนข้างที่จะเยอะก็เดี๋ยวตามดูกันแล้วก็เช่นเดิมครับก่อนไปรับชมท่านใดที่ยังไม่ได้ส่งสูตรก็ส่งสูตรได้ที่ Facebook Fanpage Roma Channel ครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามครับ ซี เอส สอง ซี เอส สาม ซี เอส สี่ ก็ฝากกดติดตามและกดเปิดแจ้งเตือนด้วยแล้วกันเนาะมาลุยกันเลยครับทุกคนครับใน bet สี่จุดห้า ก่อนนะ ห้ารอบ ใจกันครับ สอง ได้อยู่ครับใจกันโล่ครับเอ้ยเออใจกันโล่ถูกครับถูกครับ สามครับ สี่ครับ โอ้โหดูโบนัสมาไม่ตรงลายครับห้าครับ จะเป็นลางไม่ดีหรือเปล่าครับทุกคนครับโบนัสมาไม่ตรงลายแบบนี้ครับองุ่นขวาน ไอ้ใจกันดิโห ไม่ได้ครับทุกคนครับโอเคแล้วก็ไปที่ bet หกสิบรอบ หนึ่งไปครับ สองได้เป็นขวานครับ ได้เป็นโล่ต่อครับ เอ้ยได้องุ่นใจกันต่อด้วยครับ โอเคใจกันองุ่นครับ สวยครับได้โล่ต่อไปครับ free spin ครับ free spin แล้วองุ่นมา ได้ต่อครับไปครับ combo ห้าครับ รอบที่สองใน bet หกเองนะครับโอ้โหมาดิไปครับ combo หก เฮ้ยได้ต่อครับโอ้โหไปดิ combo เจ็ดครับยี่สิบ free spin ครับมา โอ้โหโจ๊ะโจ๊ะมาครับมาครับยี่สิบ free spin เลยครับ ยาวๆครับทุกคนยาวๆ ยาวๆเลยครับแบบนี้ครับยี่สิบ free spin ครับมาดิ ได้อยู่ครับใจกันเอ้ยโล่แล้วก็องุ่นเต็มครับสวยครับ เบิ้ลมา ได้อยู่ครับองุ่น อาจจะถึงยอดจาก free spin นี้เลยก็ว่าได้ครับถ้ามาถ้ามันมาช็อตใหญ่ๆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวดูครับทุกคนครับจะมาหรือเปล่าได้เป็นองุ่นเต็ม ช่องแรกมาโล่ครับ สวยครับโล่มาแล้วโอเคเต็มไปโอ้โหสามสิบครับ เอาดีทุกคน อาจจะถึงยอดเลยนะครับอาจจะถึงยอดเลยครับทุกคนครับ มา ลุ้นกันครับ จะถึงฝั่งฝันหรือเปล่าครับทุกคน องุ่นมาช่องสามครับโล่มาช่องแรกสวยครับโล่มาด้วยครับ มงกุฎช่องสองมา โอ้โหได้ขวานครับ องุ่นช่องสามมา ไม่มาครับอีโหอีกสิบเจ็ดรอบครับทุกคน ถึงยอดหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ อีกยาวครับอีกยาวไกลเลยครับ ก็หวังว่าตัวใหญ่ๆอ่ะอ่าน่าจะลงครับตัวใหญ่ๆน่าจะลงบ้างนะ มงกุฎสิงโตอะไรเงี้ยนักรบมาบ้างนะครับ นานๆจะออกมาทีนะครับ ได้อยู่ใจกัน ได้โล่ต่อด้วยครับ โอ้โหโล่องุ่นครับ สิบบาทครับเบิ้ลมา อีกสิบเอ็ดรอบครับทุกคนครับ สิบเอ็ดรอบ สิงโตครับ โล่ช่องสาม ได้ครับโล่ ได้องุ่นต่อด้วยครับ มาดีครับมาดี เบิ้ลมาขวาน ไม่ได้ครับอีกเก้ารอบยาวๆครับ ยาวๆครับบอกเลยสุดนี้ โบนัสเอ้ยยี่สิบ free spin มานี่บอกเลยยาวจัด ขวานช่องสามครับองุ่นเบิ้ลมา ไม่ได้ครับ ใจกัน โล โอ้โห ได้เป็นใจกันครับ ขวานต่อครับ อีกสี่รอบครับ ได้อยู่ครับ มาสองรอบครับ ไม่ถึงโอ้โหตัววาย ด้านหลังครับอย่างเยอะได้ขวานแล้วก็ใจกันครับ องุ่นเบิดมา ได้อยู่องุ่นมาเต็มเฉยไปครับสิบสองครับ ได้ต่อครับได้ต่อเป็นโล่ครับ มาครับคอมโบสามครับขวานช่องแรก ไม่ได้ครับโอเค จบไปครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับสำหรับยี่สิบ free spin ครับทุกคนครับ โอเคแม่ โอ้โหถึงยอดเลยครับโอเคก็ยินดีกับคุณอ่าชัยนินด้วยครับถึงยอดครับโอ้โหยี่สิบ free spin รู้เรื่องครับเนาะถึงยอดด้วยครับก็รบกวนทักมาที่ inbox ของเพจเพื่อรับเงินด้วยแล้วกันนะครับโอเคก็ตามนั้นครับมาต่อครับในรอบที่สามใน bet หกครับ สี่สิบรอบนะครับสวยครับโล่ขวานใจกัน ได้อยู่ใจกันครับ ห้าครับ ใน bet หก สวยดี ได้องุ่นต่อครับ โลมาช่องแรก หืม รอบที่หกครับ เจ็ด องุ่นใจกันครับ ขวานมาช่องแรก องุ่นมา แปดครับ เก้าครับใน bet หก สิบครับใน bet หกครับ ได้อยู่ ใจกันโล่ครับ องุ่นใจเอ้ยองุ่นโล่ ได้ต่อครับสวย โล่มาช่องช่องหนึ่งช่องสามมาโล่ ไม่ได้ครับโอเค จบไปครับแล้วก็ เจ็ดจุดห้า ครับ ห้ารอบโอ้โหตัววายครับ มาติดติดครับ ขวานได้องุ่นครับ ช่องสามมาขอเป็นขวานครับช่องสาม ไม่ได้ สอง ได้โล่มาเต็มครับสวยครับสามสิบ สามสิบเจ็ดจุดห้าครับ ได้องุ่นต่อครับ ขวาน ไม่ได้ สี่ครับ เจ็ดจุดห้า ห้าครับใน เจ็ดจุดห้า ได้อยู่ขวานครับ โอเคครับแล้วก็ไปที่เบ็ด สิบสามจุดห้า ยาวๆครับ หนึ่งไปครับ ได้เป็นโล่องุ่นใจกันครับ ได้โล่ต่อครับ สิงโตมาช่องสอง โอ้โหไม่มาครับ มา โอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบเลยครับมาในเบ็ดสิบสาม เงียบจัดครับต้องเทอร์โบแล้วทุกคน ถ้ามันเงียบแบบนี้ครับมาจัดหนึ่งไปครับโล่ ปึ๊บได้เป็นโล่ครับใจกันช่องสาม ได้ขวานใจกันช่องสาม ไม่มาครับใจกันช่องสามเนี่ย รอแล้วรอเล่าครับได้โอ้โหโล่ อืมถ้าเต็มก็ big win แล้วครับ ขอ big win หน่อยแล้วกันครับได้อยู่ครับใจกัน โอ้โหขวาน โอ้ยไม่เต็มครับ ชึบได้อยู่ครับขวานใจกัน ซ้ายสวย ใจกันต่อโล่ช่องสอง ไม่มาครับโล่ช่องสองครับ ฟึบได้เป็นโล่องุ่นครับ ได้ต่อครับสวยองุ่นช่องแรกมา เหมือนไส้จริงครับแต่ละลาย เย็ดเข้ ปึ๊บขวานครับองุ่นช่องสอง ไม่มา เอ้ย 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 โอ้โหยาวเลย ดูดอร่อยเลยทีเดียวครับ องุ่นช่องแรกมา ดูครับอร่อยเลยครับ สวยครับ โอ้โหตัววาย ได้อยู่โล่ครับองุ่นใจกันมา สวยครับใจกันองุ่น โอ้โหแต่ละลายครับ ขาดโอ้โหขาดขาดเกินเกินครับ ได้อยู่องุ่นโล่มา ปึ๊บไม่มาครับ ขวานใจกัน โอ้โหเรียบร้อย พอดีไหมโอ้โหโบนัสมาโจยเอ้ยโอ้ยโบนัสมาเฉยครับมาครับโอ้โหคิดว่าจะจะหมดแล้วครับมา โอ้โหสมใจอยากครับแบบนี้ครับไปครับขอให้โดน โล่เย็ดเค คือว่าวันนี้คือ bet สิบสามเนี่ยมีโบนัสมาสามรอบแล้วครับรวมรอบนี้นะ แต่ว่าฟันยังไม่โดนสักรอบใน bet สิบสามครับได้ดาบครับขอให้โดนฟืบโอ้โหโจโจดาบแรกเข้าไปครับสามร้อยสามสิบห้าเลยครับ ยาควรดีมากเพื่อน love ย้ำไปโอ้โหโล่ มาขอหน่อยพวกขอหน่อยพวกนะ ขอหน่อยพวกนะปึ๊บโอ้โหดาบคู่ขอให้โดน ปึ๊บโอ้โหโจโจมาครับ mega win เลยครับมาครับสองดาบแล้วดาบเดียวหนึ่งดาบคู่หนึ่งครับ ยาควรเรียบร้อยครับควรด้วยเป็นไงแล้ว โอ้โหเรียบร้อยกันเลยทีเดียว ก็จบไปครับที่สี่ร้อยแปดสิบหกครับได้อยู่ครับทุกคนครับโอ้โหหกร้อยกันเลยครับ โอเคครับก็พอแล้วก็ยินดีกับคุณชัยนินด้วยครับก็รับไปครับหนึ่งร้อยบาทครับโอ้โหทั้งยี่สิบ free spin แล้วก็โบนัสก็มาก็เรียบร้อยครับยินดีด้วยครับรับไปครับหนึ่งร้อยบาทรบกวนทักมาที่ inbox ของเพจเพื่อรับเงินด้วยแล้วกันเนาะพอละทุกคนโอเคก็เช่นเดิมก่อนจะไปครับท่านใดที่ยังไม่ได้ส่งสูตรครับก็ส่งสูตรได้ที่ Facebook Fanpage Roma Channel แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามครับฝากกดติดตามด้วย Ch สอง Ch สาม Ch สี่ครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีจ้าโจโจ